ครับผมวันนี้นะครับปฐมแทรกเตอร์นะครับ ก็ปิดการขายนะครับอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัว รถรุ่นเล็กนะครับเก่าบ้านนะครับ ตอนนี้เก่าบ้าน นะครับเป็นตัว L2201 ครับตอนนี้ จะส่งใกล้บ้านนะครับตอนนี้เราจะส่งใกล้บ้านต่างอำเภอกันนะครับกำแพงเพชรนะครับ ที่อำเภอทรายทองนะครับวันนี้ ก็จบไปไม่แรงนะครับลูกค้าเอาไปหยอดข้าวโพดนะครับตอนนี้ ก็ ครับเป็นรถเพลาเดียวครับตอนนี้เครื่องแน่นมากครับ เครื่องเกียร์ดีมาก นะครับ เครื่องไม่มีไอเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะส่ง ใกล้บ้านนะครับตอนนี้ ก็ ซื้อขายหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะครับ ก็กำไรบ้าง เล็กน้อยๆก็เอานะครับตอนนี้ ก็ถือถั่วกันไปครับลูกค้า กำไรหลักพันนะครับตอนนี้ไม่เท่าไหร่ ก็ได้เจอตรงไหนก็ซื้อหมดนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็ มาปิดการขายกันหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ อีกหลายคันนะว่าราคาหลายคัน โกดังในโกดังเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเช็คกำลังล้างกันอยู่นะครับ ก็ โทรสอบถามได้นะครับ 094-394-5978 นะครับ 094-394-5978 นะครับปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรของเรา ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ